สวัสดีค่ะ คนวันศุกร์ดวงรายสัปดาห์ เก้าถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ เห็นไพ่คนวันศุกร์แล้วรู้สึกอึดอัดใจลำบากใจ มีเรื่องอะไรต้องเลือกหรือเปล่า มีเรื่องอะไรต้องตัดสินใจหรือเปล่า เพราะว่าสัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้เหมือนมีข้อเสนอ เหมือนมีโอกาส เหมือนมีทางเลือก แต่บางครั้งเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูก เอาสักอย่าง ถ้ามันน้ำท่วมปากมันพูดยากนะ ให้ดูไพ่ใบนี้ กงล้อแห่งโชคชะตามันคือโอกาส มันคือจุดเปลี่ยน มันคือการพลิกชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครอยากเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนเลย บางทีมันเกิดคำถามในใจว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ เอาความก้าวหน้าเป็นที่ตั้ง แล้วเอาเงินเป็นตัวตัดสิน ห้าเหรียญเนี่ย <coughs> อยู่มันได้คุ้มเสียปะ อยู่แล้วมันจะรวยขึ้น มันจะดีขึ้น มันจะเพิ่มเงินเพิ่มอะไรให้เราไหม สำคัญคือโอกาส สำคัญคือเรื่องของผลประโยชน์และค่าตอบแทน เพราะฉะนั้นไพ่แบบนี้เลือกเอาตัดสินใจเอา ธุรกิจ การงานนะ การค้า ไพ่ใบนี้อย่าเพิ่งทำอะไรเพิ่ม อย่ารีบร้อนเป็นหนี้ อย่าลงทุนที่มีความเสี่ยง แล้วก็อย่าใช้เงินเกินตัว ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ขอทานนะ ไพ่ขอทานยังไงคะอาจารย์ ก็มันเป็นไพ่เห็นไหมเนี่ย ว่านิโภคพเนจรเนี่ย เออ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเป็นหนี้ตอนนี้ เอาให้พร้อมก่อน การเงินจะดีขึ้นนะ การเงินจะดีขึ้นนะ แต่ก็ต้องบอกว่าเธอจะไม่มีเครื่องรางของขลังติดตัวก็ไม่ได้นะ คนวันศุกร์นะ เสริมดวงสักหน่อยนะ เธอดู สามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภ พระศรีวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย องค์ละ สองสามเก้า รวมส่งนะ ของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทาง กับอีกอันนึงที่จะแนะนำ แนะนำสองอย่างเป็นเลย สำหรับคนวันศุกร์อ่ะ ไหนๆไพ่ขอทานมันขึ้นแบบนี้ เธอต้องเสริมดวงการเงินกันหนักหน่อยนะ อ่ะ พญานาค นาคบ่วงบาท นาคบ่วงบาทคืออะไร มันเป็นสัญลักษณ์ของงูกินหาง ไม่ใช่แหวนนะทุกคน แต่เป็นงูสองตัว พญานาคสองตัวนะ อมหัวอมหางกันเป็นแหวนไม่ได้นะ ใส่ไม่ได้นะทุกคน แต่พกติดตัวไว้อาจารย์พกใส่กระเป๋าตังค์นะ สองสามเก้า เหมือนกัน ใครสั่งสองชุดเดี๋ยวลดค่าส่งให้นะ แล้วก็ช่วงเนี้ยทำบุญกับขอทาน คนยากไร้ ช่วงนี้ใครที่ติดตามเพจอาจารย์ก็จะรู้สึกว่าอาจารย์ทำบุญกับเด็กกำพร้าบ่อยมากเนี่ยเสริมดวงเพราะอาจารย์เป็นคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะ ความรักพ่อแง่แม่งอนเหลือเกิน คนโสดเนี่ยสบายสบาย เลือกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือก เข้าใจใช่ไหม เรายังไม่พร้อมมาก คนนั้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ไม่ได้ ในเมื่อคนสองคนที่มันมีอยู่หรือสองตัวเลือกที่มันมีอยู่ มันไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีอะแล้วทำไมต้องบังคับตัวเองให้เลือกด้วยล่ะ ถ้ามันไม่ดีก็ไม่ต้องเลือกแค่นั้นจบ คิดง่ายๆ ตรรกะง่ายๆนะ คนที่มีคู่ พูด พูด ถ้ามัวแต่น้ำท่วมปากอ่ะ มันก็ไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขอะไร คนหนึ่งงอน คนหนึ่งประชดประชัน มีอะไรเปิดอกคุยกัน ไม่แย่ มันไม่ถึงขั้นเลิกกันหรอกนะ แต่บางคู่ก็ต้องระวังปัญหาจับปลาสองมือรักซ้อนมือที่สามด้วยนะจ๊ะ สุขภาพระมัดระวังปัญหาสายตา หน้ามืดตาลาย มีอาการวิงเวียน แล้วก็ระวังเจ็บขาเข่าเท้าเดินเตะนั่นชนนี่ เดี๋ยวจะได้ใส่เฝือก เดี๋ยวจะได้ใช้ไม้ค้ำ ต้องระวังให้ดี เพราะฉะนั้นอะ สามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภกับพญานาค เสริมดวงการเงินกันนิดนึงก็แล้วกันเด้อ เลขทะเบียนรถ <coughs> การเดินทาง การเดินทางให้โชคให้ลาภนะ เลขทะเบียนรถให้โชคให้ลาภนะจ๊ะ เด่นมงคลนะ หนึ่งศูนย์ห้าสอง เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ